สวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
มาพบกับช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
อีพี ที่
ห้าสิบห้าแล้วนะครับ
เช่นเคยเรามาชม
เหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ
วัด
วัดกำแพงครับ
อยู่แถว
<laughs> อยู่แถวท่าข้ามนะแถวเนี้ยก็ก็
ใกล้ๆเซ็นทรัล
ครับซอย
สี่สิบห้า
<laughs> ซอยสี่
<laughs> เห็นป้ายเลยครับ
ครับ ครับผมก็จะเขียนว่าพระวัดกำแพงนะแล้วก็เข้าไปเลย
อาเตี๋ยผมผ่านที่นี่มาสามสิบปี ผมไม่เคยดูเลยว่ามีวัดกำแพงอยู่ที่นี่
ดังมากนะ
แล้วดังมากด้วยนะ
ใช่ครับเหรียญนี่เรียกว่าเอ่อเอ่อทุกคนที่อยู่แถวบางบอนอยู่แถว
ฝั่งธน
ฝั่งธนแล้วก็อยู่แถวก็เรียกว่าอะไรนะแถวเอ่อท่าข้ามเนี่ยฮะ
ครับ
จะต้องรู้จักหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะ
เขาเรียกว่านักเลง
นักเลงหัวไม้ทุกคนต้องรู้จัก
<laughs> วัดกำแพงกับวัดหนังใช่ไหมอาเตี๋ย
ตีกันแล้วก็ล็อกประลองประลองกำลังกันนะ
ลูกน้องไอ้ลูกศิษย์นะครับไม่ใช่พระ
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็ล็อกประลองกำลังกันนะ
นะครับ คอสเต็ปเลย
ครับผมเนี่ย step แรกเราต้องดูครับหยิบขึ้นมาเห็นเหรียญนะเป็นเหรียญจอบขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องดูพระและรูปหลวงพ่อไปเนี่ยจะต้องมีมิตินะฮะ
ครับ
จะเป็นเด่นนูนตัวหลวงพ่อไปเนี่ยจะเด่นนูนเลยนะจะเห็นชัดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องดูตำหนิตำหนิพิมพ์นะ
ครับ
อันนี้ตำหนิพิมพ์มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะ อันดับแรกเราต้องดูตรงขอบเหรียญนะฮะ ขอบเหรียญจะต้องมีเส้น เส้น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 เกินตัวเนี้ยเส้นตัวเนี้ยต้องมี
ครับ
ทุกเหรียญต้องเหมือนกันหมดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดูตำหนิต่อไปก็คือตรงเอจุดไข่ปลาตรง ใต้ใต้ศอกเนี่ยต้องมี
ครับ
นะแล้วตรงรักแร้ข้างในมีไข่ปลาสองสองจุดนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาดูติ่งหูติ่งหูสองข้างก็ต้องมีเนื้อเกินนะฮะ
ครับ ครับ
ติ่งหูสองข้างก็ต้องมีเนื้อเกินเสร็จปุ๊บตรงด้านฝั่งนี้ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมเนื้อเกินเหมือนกัน
ครับ
จะต้องมีเสร็จแล้วก็ต้องมีรอยพิมพ์บุบเนี่ยจะต้องมีสำคัญนะ
ครับ
รอยบุบสองจุดนะจะต้องมี นะแล้วก็จะต้องมีสอง เนื้อเกินสองจุดสองจุดอยู่ข้างๆนี้จะต้องมี
ครับ
ต้องมีนะในพิมพ์ต้องมีทุกจุดต้องเหมือนกันหมด
ครับ
เสร็จแล้วจะต้องดูตรงตรงร่องร่องน้ำ
ครับ
ร่องน้ำนี่ก็อันนี้นี่ บางบางองค์เนี่ยตรงใต้ร่องน้ำนี่ก็ยังมีเนื้อเกินเนี่ยฮะ
ครับ เพราะเป็นการหล่อเนาะ
ต้องมี เป็นการหล่อจะเป็นในพิมพ์มันจะต้องมี
ครับ
นะใต้ใต้ร่องน้ำเห็นไหมมีมีเส้นเส้นเป็นเส้นนูนๆอันหนึ่ง
ครับ
นะ
ทีนี้อาเตี๋ยหู
ครับหูที่บอกนะหูหูเนี่ยเป็นหูปิงเนี่ยนะจะต้องเอ่อกินไปด้านซ้ายของเหรียญนิดหนึ่ง
ปิง ครับ
ทุกองค์เหมือนกันหมดเพราะมันเกิดเกิดจากการหล่อนะลองดู
ทุกองค์ อันนี้องค์ที่ห้าอันนี้องค์ที่สี่
ครับ สี่เห็นไหมฮะเขาจะกินกินไปทางด้านซ้ายของเหรียญเห็นไหมทุกองค์เหมือนกันหมดนิดหนึ่ง
นะครับ นิดนึง นะครับ แล้วก็ไซส์ขนาด
เท่ากันหมดฮะ
เท่ากัน
เพราะว่ามามาจากบล็อกเดียวกันนะบล็อกที่เขาทำนี่นะ
หนา
นะครับ
อาเตียด้านข้าง
มาดูต่อ มาดูต่อขอบข้างขอบข้างที่ผมให้ดูทุกครั้งจะต้องมีเส้นประกบเห็นไหมฮะเส้นประกบเหรียญ จะต้องมีชัดด้วยนะต้องต้องชัดด้วยฮะ
ครับ อันนี้บางมากนะอาเตี๋ย
บางฮะอีกด้านอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเห็นไหมเส้นขอบเหรียญจะต้องมีนะ ต้องคมชัดนะฮะ
ครับ ด้านหลังก็ต้องมีรอยตะไบนะอาเตี๋ย
ครับ มีตะไบแล้วก็แล้วตรงตรงตรงช่อนี่ก็ต้องมีรอยตะไบนะ
นะครับ
แต่นี่มาดูด้านหลังของเหรียญด้านหลังของเหรียญผมก็บอกดูดูตัวต่อกอไก่ ตัวกอไก่บางทีก็มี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 ไอตัวแหลมแหลมที่ตรงปากปากไก่เนี่ยต้องมี
ครับ
แล้วก็มาดูที่ตัวที่ตัวที่จะต้องจะต้องมีเส้นเส้นเส้นเกินมาขีดเกินมาจะต้องมี
ครับ ขีดเกิน คล้ายๆสระอือนะอาเตี๋ยแต่ว่าเส้นเกินดีกว่า
นะครับ ครับจะเออเออก็ละที่ก็ละเส้นเกินนะมีนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมาดูเลขสี่ไทยนะที่ก็บอกให้ดูตรงเลขสี่ไทยตรงตรงลูกตัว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 วงกลมฮะ
ครับ ครับ
มันจะมีเส้นซ้อนบางทีต้องมีเป็นเส้นซ้อนนะ
ครับ แต่ว่าเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็คือการหล่อนะอาเตี๋ย
ใช่ก็การหล่อใช่แล้วก็ ขอบเหรียญ
ครับ
ที่ผมบอกทุกครั้งเนี่ยการหล่อเนี่ยขอบเหรียญจะต้องเป็นเส้นสันสันมันจะต้องตั้ง
ครับ
ต้องต้องคมและตั้งนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไอ้ตรงตรงกลางเนี่ยจะต้องบุบ
ครับ
ต้องบุบ และเหี่ยวย่น
ครับ
นะครับ
แต่ย่นจริงๆนะอาเตี๋ย
ครับเนี่ยมันจะต้องต้องบุบแล้วก็บาง
ครับ
บางมากนะฮะ
จริงๆแล้วทั้งเหรียญเนี่ยสีอาจจะไม่เท่ากัน ถ้าส่องลึกๆลงไปนะอาเตี๋ย
ใช่ครับ
หลากสี
ใช่ครับผม
ส่วนผสมของมวลสารอาจจะ
ของ มวลสารของเหรียญใช่ครับ
มี มีเรียกว่านวะโลหะเนาะมาหลายอย่าง
มันในหลายอย่างผสมอยู่ครับผม
นะครับ ยกตัวอย่างว่าเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับ สีก็ไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
การหล่อเนี่ยมวลสารอะไรที่มันหนักก็จะตกอยู่ใต้ก่อน
ตก ใช่ครับผม
นะครับ
ครับผม
ดังนั้นก็เอาไว้เป็นแนวทางแล้วก็อาเตีย
ครับผม
นิดนึง
อ่าให้ดูนะ
ปี ดูด้านหน้ารอยนูนนะอาเตีย
ครับผม
นูนหน้านี่ลอยมาเลย
ครับผม
นะครับ รูปหล่อลอยนูน
นะฮะ
อาเตียผมถามนิดนึงอาเตียสะสมมานานหรือยัง
ครับ ยี่สิบถึงสามสิบปีฮะ
นะครับ เพราะว่าอาเตียอยู่แถวนั้นใช่ไหมฮะ
นะผมสะสม ผมอยู่แถวนั้นฮะครับผม
ออฟฟิศก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่มีราคาสูงพอสมควร
แพงฮะเหรียญหลวงพ่อไปนี่ถือว่าแพงมากครับ
อืม ครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะอาเตีย
ครับผมให้ที่ผมให้ให้ให้ดูนะให้ดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยนะเพื่อที่ให้พี่น้องเนี่ยจะจับจับเหรียญจะได้ไม่พลาดนะฮะ
ครับ
นะครับผมจุดตำหนิต้องมีมีตามที่ผมบอกหมดนะอืม
นะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ฝากติดตามช่อง
ครับผม ส่องพระส่องบุญด้วยนะครับ
กับอี พี ที่
ห้าสิบห้าครับ
ขอบคุณมากคร
คัรับสวัสดีครับ
บ